สวัสดีครับวันนี้พวกผมกลุ่มส่วน02ผัดไทยจะมานำเสนอหัวข้อที่3เรื่องการใช้คำและประโยคเพื่อการสื่อสารโดยวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา THI 120ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารและการนำเสนอประจำภาคการศึกษาที่3ปีการศึกษาวิทธศักราช2566การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารความสำคัญของการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร มีความสำคัญต่อมนุษย์เพราะภาษาเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกของมนุษย์โดยภาษาไทยมีความสำคัญในการสื่อสารประจำเอของคนไทยเป็นอย่างมากโดยการสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามหลักการและทิษฎและฐานะทางสังคมคํานึงถึงการเลือกใช้คําการเรียบเรียงถ้อยคําภาษาที่สละสรวยและชัดเจนการใช้คําเพื่อการสื่อสารในส่วนของความรู้เกี่ยวกับคํานะครับโดยคํา ตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานให้คำนิยามไว้คือเสียงพูดเสียงที่เป็นออกมาครั้งหนึ่งหนึ<ๆ>่งเสียงพูดหรือรายลักษณ์อักษรที่เขียนหรือพิมพ์ขึ้นเพื่อแสดงความคิดโดยปกติถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดซึ่งมีความหมายในตัวสิ่งที่ควรคำนึงถึงเกี่ยวกับคำที่ใช้ในการสื่อสารหัวข้อแรกลักษณะทางเสียงถึงแม้ว่าการสื่อสารจะยึดความเข้าใจเป็นสำคัญ แต่ถ้าผู้ใช้ภาษารู้และสามารถออกเสียงคำนั้นได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานภาษาย่อมทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยข้อบกพร่องในการออกเสียงคำไม่ถูกต้องหรือไม่ออกเสียงตามมาตรฐานภาษาอาจเนื่องมาจากสาเหตุหลายประการอาทิเช่น 1. ออกเสียงรอเรือเป็นรอลิงเช่นเรื่องราวออกเสียงผิดเป็นเรื่องราว 2. อออกเสียงคำควบกล้ำไม่ถูกต้อง คือออกเสียงคำควบกล้ำคอวอเป็นผอวกวอเป็นฟอฟันหรือฟอฝาหรือไม่ออกเสียงควบกล้ำเช่นความออกเสียงเป็นฟาม์าม 3. ออกเสียงคำไม่ถูกต้องเช่นไม่ออกเสียงเชื่อมในคำที่ควรออกเสียงหรือออกเสียงรวดพยางเช่นชาติพันธุ์ออกเสียงเป็นชาติพันธุ์ลักษณะาทางรูปคำ นอกจากการออกเสียงคำให้ถูกต้องแล้วผู้ใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารต้องคำนึงถึงการเขียนรูปแบบคำให้ถูกต้องด้วยการเขียนคำผิดอาจเกิดขึ้นได้จากพยัญชนะต้นพยัญชนะสะกดสระวรรณยุกต์และการใช้เครื่องหมายวรรคตอนต่างๆเชน่นเครื่องรางต่างๆนานาเป็นต้นลักษณะทางความหมายของคำหนึ่งความหมายตรงหรือความหมายโดยอัถรสความหมายหลักก็เรียกเป็นคำที่มีความหมายตามอาักขระ ความหมายตรงตามคำนั้นๆและรับรู้กันโดยทั่วไปเช่นเสือหมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินเนื้อเป็นอาหารมนาีนิสัยดุร้ายกินหมายถึงเคี้ยวหรือเคี้ยวกินทางปากเช่นวัวใหญ่กินหญ้าในทุ่งนาโดยคำว่ากินเป็นภาษาปากที่ใช้ในความหมายว่าดื่มก็ได้เช่นกัน 2. ความหมายโดยในหรือความหมายแฝงเป็นคำที่มีความหมายสัมพันธ์กับคำเดิม อาจสัมพันธ์กันในเชิงเปรียบเทียบหรือสัมพันธ์กับความรู้สึกเช่นเสือหมายถึงความดุร้ายความนากก่ากลัวความอันตรายกินหมายถึงรับเอาหาและได้โดยไม่สุจริตไม่ได้กินทางปากลาหมายถึงฉลาดหรืองูสามความหมายตามบริบทคําที่จะมีความหมายเฉพาะเป็นไปตามคําแวดล้อมถ้าคํานั้นปรากฏอยู่เพียงคําเดียวจะมีความหมายได้หลายอย่าง เมื่อนำไปสร้างเป็นประโยคหรือข้อความคําแวดล้อมจะช่วยให้ทราบว่าคํานั้นมีความหมายว่าอย่างไรเช่นคําว่าพานที่มีความหมายหลากหลายตามบริบทของการกระทํานั้นๆเช่นพานที่หมายถึงภาชนะมีเชิงประเภทหนึ่งมีหลายชนิดบางชนิดมีรูปทรงคล้ายจานบางชนิดมีรูปทรงคล้ายขันพานที่หมายถึงตอนหรือบัน้นเช่นพานท้ายปืนหรือพานท้ายเรือพานที่หมายถึง ทำท่าว่าเช่นพานจะเป็นลมพานจะปวดหัวพานที่หมายถึงขวางหรือกีดเช่นเอาเชือกมาพานไว้ลักษณะทางด้านการเปลี่ยนแปลงความหมายของคํา 1. คําที่มีความหมายกว้างออกคําที่แต่เดิมมีความหมายเฉพาะแต่ต่อมาถูกนํามาใช้ในสถานการณ์ที่บ่งบอกความหมายได้กว้างขึ้นเช่นสะอาดแต่เดิมสะอาดใช้กับสิ่งที่เห็นด้วยตาว่าเยี่ยงหมดจดผ่องใส ริิสุทธ์แต่ต่อมาใช่ในความหมายที่กว้างขึ้นคือใช้กับการดมกลิ่นที่ว่ากลิ่นสะอาดธนาคารเดิมธนาคารเป็นคำบาลีมาจากคำว่าธนบวกอาคารแปลว่าที่เก็บทรัพย์สินหรือสถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อประกอบธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินแต่ต่อมาธนาคารมีความหมายกว้างขึ้นโดยนำไปใช้กับหลายอย่างเช่นมีธนาคารเลือดธนาคารควายธนาคารข้อสอบ2 คำที่มีความหมายแคบเข้าคำที่แต่เดิมใช้ในสถานการณ์ต่างๆต่อมานํามาใช้ในสถานการณ์เฉพาะการเช่นคําว่าชุมมีความหมายว่ามีมากมารวมกันจากที่ต่างๆโดยชุมที่มีความหมายที่มีมากเดิมใช้ในสถานการณ์ต่างๆเช่นยุงชุมสัตว์ป่าชุกชุมเป็นต้น 3. คําที่มีความหมายตรงกันข้ามคําบางคําความหมายจะเปลี่ยนไปตรงกันข้ามเช่นแพ้ความหมายเดิมคือชนะ แต่ความหมายในปัจจุบันคือสู้ไม่ได้คําว่าแกล้งความหมายเดิมตั้งใจจงใจเช่นแกล้งเกาก่อนหมายถึงตั้งใจแต่งก่อนแต่ความหมายในปัจจุบันคือไม่จริงใจเช่นอย่ามาแกล้งโยฉันว่าสวยหมายถึงไม่ได้จงใจจริงใจเลยว่าชมเธอว่าสวยลักษณะทางด้านความหมายของคําลักษณะต่างๆ 1. คําคที่มีความหมายคล้ายกันคําที่มีความหมายคล้ายกันแต่ผู้สื่อสารจะนํามาใช้แทนกันไม่ได้ ในคําประเภทนี้จะมีผู้ใช้ผิดพลาดต้องระมัดระวังในการเลือกใช้คําที่มีเสียงหรือความหมายคล้ายกันแต่แทนกันไม่ได้เช่นตัวอย่างกลุ่มที่1เป็นคํากริยาที่มีความหมายต่างกันดังนี้กีดขวางหมายถึงขวางกันไว้ของเกลกืะใช้กับวัตถุขัดขวางทําให้ไม่สะดวกทําให้ติดขัดใช้กับบุคคลขัดขืนไม่ประพฤติตามไม่ทําตามใช้กับบุคคลกีดขวาง ให้ทำโดยไม่สะดวกกักกันกำหนดเขตให้อยู่ยึดไว้ไม่ปล่อยไปป้องกันกั้นไว้เพื่อต้านหรือคุ้มครองตัวอย่างกลุ่มคำที่สองเป็นคำที่มีความหมายคล้ายกันทำหน้าที่เป็นคำวิเศษเพื่อชี้เฉพาะเช่นนี่นี้แปลว่าอย,อ,อ,ยอยู่ตรงหน้าใกล้ๆนั่นแปลว่าอยู่ตรงหน้าไกลกว่านี่นี้โน่นอยู่ตรงหน้าไกลกว่านั่นโน่นอยู่ตรงหน้าหรือ ไม่อยู่ตรงหน้านูน่นอยู่ตรงหน้าใกล้กว่าโน่น 2. คํคำที่มีความหมายคู่กันคือคำที่พูดกันมาแต่เดิมและเป็นที่รับรู้ว่าเป็นคำคู่กันมีอยู่จํานวนหนึ่งและเมื่อจะต้องใช้คู่กันจะหาคําอื่นมาแทนไม่ได้คําคู่เหล่านี้บางคู่จะเป็นคําตรงกันข้ามกันด้วยแต่บางคู่ไม่ได้เป็นคําตรงกันข้ามคําคู่ที่เป็นคําตรงกันข้ามกันได้เช่นกลางวันกลางคืน คำบางคู่ที่ไม่เป็นคำตรงข้ามกันเลยเช่นเข้ากันเป็นปีเป็นคุยถูกคอกันเหมือนคอหอยกับลูกกระเดือกเขาไม่ถูกกันอย่างกับขมิน้นกับบูญ 3. คํคำที่มีความหมายกันตรงกันข้าม3.1คําคำตรงกันข้ามแบบปฏิเสธเป็นคำตรงข้ามที่ตายตัวและเป็นคำคู่ด้วยเช่นขาวดำบุญบาปง่ายยากชนะแพ้3.2คําคำตรงกันข้ามแบบระดับเป็นคำตรงข้ามที่ไม่ตายตัว มีคำตรงกันข้ามมากกว่าหนึ่งคำเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และความหมายของบริบทเช่นสูงต่ำสูงเตี้ยร้อนเย็นร้อนหนาวโดยคำตรงกันข้ามแบบระดับนี้ผู้สื่อสารจะเลือกใช้คำใดต้องดูความหมายตามบริบทด้วยเช่นเขาเป็นคนสูงเธอเป็นคนเตี้ยพื้นที่นี้สูงพื้นที่นั่นต่ำเธอมีชาติตระกูลสูงเขามีชาติตระกูลต่ำ 4. คำที่มีความหมายเหมือนกัน ได้แก่คำที่เป็นภาษาต่างระดับแต่มีความหมายเหมือนกันอาจจะใช้แทนกันได้แต่ความสุภาพและความเป็นแบบแผนต่างกันเช่นบิดา5คำภาษาพิธีการจะใช้คำว่าชนุปภาษาปากจะเรียกพ่อป่าเตี่ยเดดดี้มันดาภาษาพิธีการจะใช้คำว่าชนันีถ้าเป็นภาษาปากจะใช้คำว่าแม่มาม้าสำหรับคำต่างระดับบางกรณีแทนกันไม่ได้แม้จะมีความหมายเหมือนกันเช่น วันแม่แห่งชาติจะใช้คําว่าวันมารดาแห่งชาติไม่ได้ในสำนวนไทยเช่นกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องจะใช้คําว่ารับประทานอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องไม่ได้ 5. คําคที่มีความหมายแตกต่างกันใช้แทนกันได้คือคไวยพจน์เป็นคําที่แทนกันได้แม้ความหมายของคาที่เป็นรากศัพท์จะต่างกันเช่นคําที่ใช้เรียกดวงจันทร์ดวงจันทร์พระจันทร์เพนชะสิทรโสม คำที่ใช้เรียกน้ำเช่นนาทีชนสลินวาลินคำที่ใช้เรียกช้างเช่นโคดกรีโคชสารพลายไคเชนเป็นต้นการใช้ประโยคเพื่อการสื่อสารความรู้เกี่ยวกับประโยคประโยคตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคำว่าประโยคว่าคำพูดหรือข้อความที่ได้ความบริบูรณ์ตอนหนึ่งหนึ่ง แต่การที่เราจะใช้ประโยคสื่อสารให้ได้ความบริบูรณ์ตรงตามเจตนาได้นั้นต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายๆด้านหน้าที่ของประโยคหน้าที่ของประโยคแบ่งเป็น4ประเภทดังนี้ประเภทบอกเล่าหรือแจ้งให้ทราบจะเป็นประโยคที่มีเนื้อความบอกเล่าเช่นฉันไปพบเขามาแล้วเข่าเป็นนักฟุตบอลทีชาติประเภทของประโยคปฏิเสธเป็นประโยคที่มีเนื้อความปฏิเสธเช่นเราไม่ได้ส่งข่าวถึงกันนั้นแล้วนั่นไม่ใช่ความผิดของเธอ ประเภทถามให้ตอบเป็นประโยคที่มีเนื้อความเป็นคำถามเช่นเมื่อคืนคุณไปไหนมาเธอเห็นประกาของฉันไหมประเภทบ,บังคับขอลองและชักชวนเป็นประโยคที่มีเนื้อความเชิงบังคับขอลองและชักชวนเช่นห้ามเดินลัดสนามารุณานะพูดเบาๆหรือจะไปกินข้าวกับเราไหมประโยคที่มีข้อบกพร่องชนิดต่างๆภาษาสื่อสารจะสื่อได้ตรงตามเจตนาของผู้ส่งสารหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการใช้ภาษาให้ถูกต้องจึงควรศึกษาถึงข้อบุ่องชนิดต่างๆในประโยคที่อาจพบเห็นได้ในชีวิตประจําวันเพื่อจะได้ระมัดระวังในการใช้ภาษาในการสื่อสารให้มากขึ้นโดยคุณทเนศเวชพาดาได้จําแนกข้อบุ่องประโยคชนิดต่างๆออกเป็นสีประเภทยยใหญ่ๆดังนี้ 1. การใช้ภาษาผิด2การใช้ภาษาไม่เหมาะสม 3. กา,ารใช้ภาษาไม่กระจจาง 4. การใช้ภาษาไม่สลละสลวยส่วนคุณ สายใจทองเนียมและคุณประดิษฐ์ทองเนียมได้แสดงความคิดเห็นว่าการสั่งข้อประโยคหรือการสร้างประโยคควรระวังข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนี้การใช้คำ,ำคำกวมคือการใช้คำที่มีหลากหลายความคิดได้หลายทางเช่นครูเมตตาให้อาหารกลางวันแก่เด็กยากจนควรจะใช้เป็นครูมีความเมตตาให้อาหารกลางวันแก่เด็กยากจนเพราะครูเมตตาอาจหมายถึงได้ทั้งครูชื่อเมตตาหรือ ครูมีความเมตตาการใช้คำฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นคือการใช้ประโยคยาวแต่เย่นเยอะเช่นโทรทัศน์จะทำการถ่ายทอดสดรายการกีฬามวยสมัครเล่นสามารถย่อดได้เป็นโทรทัศน์จะถ่ายทอดสดกีฬามวยสมัครเล่นการใช้สำนวนภาษาต่างประเทศคือการเรียงลำดับของคำภาษาไทยผิดแปลกไปเช่นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยหนังสือเล่มน,นี้ควรจะเปลี่ยนเป็นหนังสือเล่มน,นี้ดีมากๆกการใช้จำนวนนับ หน้าประโยคไม่ใช่ลักษณะนา,นามคือการสร้างประโยคโดยสื่อที่มีควรจะนำมาใช้ในภาษาเขียนทั่วไปโดยประโยคนี้จะพบมากได้ในสื่อมวลชนหรือสื่อโทรทัศน์สื่อทีวีต่างๆเช่น4โจนบุคธนาคารฉกเงินกว่า3ล้านควรจะเขียนเป็นโจน4คนบ้นธนาคารได้เงินไป3ล้านบาทการใช้ความผิดความหมายหรือใช้คําไม่เหมาะสมคือทําให้ประโยคนั้นสื่อความหมายเช่น มหาวิทยาลัยมีหมายกำหนดการวันไหว้รูเรียบร้อยแล้วควรจะใช้เป็นมหาวิทยาลัยศรีปทุมมีกำหนดการวันไหว้รูเรียบร้อยแล้วซึ่งหมายกำหนดการจะเป็นคำที่สำนักพระราชวังจะเป็นผู้ใช้เพียงเท่านั้นคนทั่วไปไม่ควรใช้คำว่าหมายกำหนดการแต่ควรใช้เป็นคำว่ากำหนดการแทนการใช้คำที่มีความหมายขัดแย้งกันคือการนำให้ประโยคสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจนเช่นผู้ร้ายลว่กระสุนใส่เจ้าของร้านทองหนึ่งนัด ควรจะเปลี่ยนให้เข้าใจง่ายโดยเป็นผู้ร้ายยิงเจ้าของร้านทองหนึ่งนัดการใช้ประโยคผิดไวยากรณ์คืออาจมีภาคประธานแสดงไม่ครบถ้วนหรือเรียงคำผิดตำแหน่งเช่นบัณฑิตทุกคนล้วนใบหน้าสดชื่นแจ่มใสควรเปลี่ยนเป็นบัณฑิตทุกคนล้วนมีใบหน้าสดชื่นแจ่มใสเติมคำว่ามีลงในประโยคเนื่องจากขาดกริยาการใช้ภาษาต,ต่างระดับในประโยคเดียวกัน คือการใช้ภาษาพูดปนกับภาษาเขียนใช้ภาษาเขียนปนกับภาษาประพันธ์เช่นมารดาคนนี้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติควรจะเปลี่ยนเป็นแม่คนนี้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติการใช้ประโยคไม่ครบใจความคือประโยคความซ้อนอาจมีส่วนขยายที่ยาวเพื่อให้ใจความสมบูรณ์เช่นถ้าทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดหน้านบ้านของตนสามารถขยายประโยคได้เป็นถ้าทุกคน ช่วยการรักษาความสะาาอาดหน้าบ้านของตนบ้านเมืองก็จะสะอาดการใช้ภาษาหรือประโยคที่ไม่สลับสลวยคือการทำให้ประโยคอ่านติดขัดไม่ราบลื่นเช่นเมื่อก่อนผมไม่พูดควรเปลี่ยนเป็นเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ค่อยพูดประโยคที่ใช้เนื้อหาไม่สัมพันธ์กันคือการทำให้ข้อความขาดหายหรือไม่สมเหตุสมผลเช่นคนไม่มีความรู้และความสามารถ ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองได้มากควรเปลี่ยนเป็น,ปนคนมีความรู้และความสามารถทำประโยชน์แก่บ้านเมืองได้มากประโยคเพื่อการสื่อสารจะสรุปได้คือการเรียบเรียงประโยคให้เป็นประโยชความเดียวประโยคความรวมและประโยคความซ้อนสามารถขยายให้ยาวได้ขึ้นด้วยการใช้คำกลุ่มคำหรือประโยคเป็นส่วนขยายการมีส่วนขยายหรือองค์ประกอบมากจะทําให้การสื่อสารเข้าใจได้ง่ายขึ้นสิ่งสำคัญคือการเข้าใจรูปแบบประโยค การใช้คำเชื่อมและความขยายรวมถึงเจตนาในการส่งสารผู้ที่มีทักษะในการเรียบเรียงประโยคสามารถพัฒนาไปสู่การเขียนและเล่าเรื่องราวได้ตามเจตนาของการสื่อสารดังนั้นผู้ใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารต้องศึกษาและเข้าใจโครงสร้างของประโยคและวิธีการสร้างประโยคให้ชัดเจนเพื่อให้สื่อสารมีประสิทธิผลและเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผม0ูนไนย ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำและประโยคเพื่อการสื่อสารและกลุ่มพวกผุมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับฟังหรือรับชมวิดีโอนี้แล้วจะมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้คำและการใช้ประโยคเพื่อการสื่อสารขอบคุณครับ